วันนี้เวลา9น้นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศสาคัตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปร,รินายกเสด็จลงนพระวิหารวัดราชบอพิตรสถิตมหาศีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานาครสวนเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรม,มหลวงชินะวราลงกรณสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่18แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัาาชาบาุตรพิษติตมหาศีมารามยุคที่ 4, ส่ทรงเป็นพระราชอุปัฏฐายาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทรงเป็นสมเด็จพระอุปัชยยะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันซึ่งคณะศิษยานุสิ์และผู้เคารพเลื่อมใสได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระกุศลเป็นประจำทุกเดือนนับแต่สิ้นพระชนเมื่อวันเสาร์ที่27สิงหาคม2531เป็นต้นมา สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ประสูติเมื่อวันที่2มีนาคม2440ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่18แห่งกรุงรัตนกโกสินทร์ในปี2517สิ้นพระชนเมื่อวันที่27สิงหาคม2531สิริพระชนสาศา9 1ปี ตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์และประเทศชาติเป็นอนเนกอนันต์ทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทยทรงพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ร้อยแก้วร้อยกรองมีผลงานที่ทรงพระนิพนธ์มากมายหลายเรื่องอีกทั้งทรงสร้างและประทานพระอุปัมภมแก่ววัดสำนักเรียนพระปริยติธรรมมหาวิทยาลัยโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานศึกษาต่างๆจำนวนมาก